สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านมาทำการเปลี่ยนโช้คอัพหลังนะครับ รถจักรยานยนต์ YAMAHA NOUVO-MX นะฮะ ท่านที่ใช้มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อนี้และรุ่นนี้อยู่นะครับ ถ้าโช้คหลังของท่านนะครับแตกรั่วติดตายเนี่ยนะฮะ อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับสนิมขึ้นแดงเทือกเลยนะครับท่านเห็นไหมครับนี่นะฮะ ขับไปนี่ทั้งเด้งทั้งสายทั้งเลื้อยเลยนะครับโทษนี่โช้คหลังด้านขวานะครับโทษทีนะติดตัวขวา นะ Nouvo MX นี่เป็นโช้คคู่นะครับ ส่วนตัวฝั่งซ้ายเนี่ยนะฮะแตกเยิ้มเลยนะครับนะหมดสภาพความเป็นโช้คไปนานแล้วนะครับ แล้วท่านอยากจะเปลี่ยนเองนะครับท่าน ชมคลิปนี้ของผมนะครับ ในการเปลี่ยนโช้คหลังนะครับคือท่านก็จะต้องไปทำการรื้อชุดสี แต่ท่านไม่ได้รื้อทั้งคันแบบนี้นะครับท่านรื้อเฉพาะตรงส่วนที่อยู่ทางด้านหลังตรงนี้เท่านั้นนะครับนะแล้วไอ้ฝาครอบห้องสายพานนี่คือท่านก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ นะ เพียงแต่ว่าเอาโทษนะครับเพียงแต่ว่าในคลิปเนี่ยที่ผมแจ้งไปว่าผมรื้อและทำส่วนประกอบอันอื่นด้วยผมก็เลยรื้อชุดสีออกทั้งหมด นะครับท่านอย่าตกใจนะครับจะเปลี่ยนโช้คหลังรื้อกันขนาดนี้เลยหรือไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับทีนี้หลังจากท่านรื้อชุดสีออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับจนกระทั่งอยู่ในสภาพนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการถอดนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากต้นขวาก่อนนะครับตัวฝั่งขวานะครับ มันก็จะมีจุดยึดโช้คอยู่2จุด ข้างล่างจะยึดอยู่กับสวิงอาร์ม ด้านบนจะยึดอยู่กับเฟรมนะครับตัวล่างเนี่ยท่านใช้ลูกบล็อกเบอร์12คลายออกได้เลยนะครับ ส่วนตัวบนเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นน็อตตัวเมีย นะครับแล้วทางด้านในตัวเนี้ยนะครับจะเป็นน็อตตัวผู้ ตรงเนี้ยเวลาท่านจะขันหรือคลายเนี่ยจะต้องมีการคลายตัวหนึ่งแล้วล็อกตัวหนึ่งเอาไว้ เดี๋ยวพี่ปุ้ยเขาจะสาธิตให้ดูนะครับ ตัวแรก นะ ใช้ประแจปากผสมเบอร์14นะครับล็อกน็อตตัวผู้ด้านใน แล้วใช้ลูกบล็อกเบอร์14นะครับคลายน็อตตัวเมียตัวนอก อันนี้คือเราคลายไว้ก่อนนะครับมันเลยง่ายนะครับแต่เวลาท่านไปคลายจริงๆเนี่ยมันจะแน่นกว่านี้นะครับ นี่นะครับมาดูก่อนครับอย่าเพิ่งรีบวางนี่นะครับน็อตตัวผู้ข้างในนี่นะครับ นะฮะนี่น็อตตัวผู้ด้านในนะครับแล้วน็อตตัวเมีย อยู่ในมือผมตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ตัวล่าง นะหลังจากมันหลวมแล้วท่านก็ใช้กอกแกกหรือด้ามฟรีนะครับนะ นะครับเสร็จแล้วก็นำโช้คหลังออกมานะครับได้ไปแล้วนะครับหนึ่งต้นนะครับทีนี้เวลาเราถอดเปลี่ยนโช้คนะครับท่านจะต้องตรวจสอบบูชด้วยนะครับ ว่าบูชโช้คตัวล่างตัวเนี้ยที่มันยึดอยู่กับสวิงอาร์มเนี่ยมันแตกฉีกขาดหรือเปล่านะครับ ถ้าแตกฉีกขาดท่านก็จะต้องเปลี่ยนบูชด้วยนะแต่ในคันเนี้ยโอเคสภาพมันยังพอใช้ได้อยู่นะครับ บูชก็ไม่เปลี่ยน หลังจากนั้นนะครับท่านไปหาซื้อโช้คนะครับตามความประสงค์ของท่าน จะเป็นโช้คน้ำมันแบบธรรมดาดั้งเดิมแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับ หรือจะเป็นโช้คแก๊ส ที่มีกระปุก sub tank จะมีทั้งแก๊สแท้แก๊สหลอก ก็แล้วแต่ความเชื่อและความศรัทธาแล้วก็เงินในกระเป๋าของท่านนะครับ แต่ในคลิปเนี้ย เราใช้ของเดิมกลับไปตรงรุ่น นะมันก็จะง่ายต่อการถอดประกอบ เพราะถ้าเกิดซื้อโช้คหลังที่มี sub tank มานะครับเดี๋ยวท่านก็จะต้องมาทำการระเบิดซุ้ม ตัวเนี่ยพลาสติกบังโคลนตัวนี้ นะครับ โอเคนะครับทีนี้ในคลิปนี้นะครับเราก็จัดโช้คยี่ห้อ YSS มาให้ พี่ปุ้ยแกะออกมาหนึ่งต้น หนึ่งต้น นะครับ หลังจากแกะออกมาแล้วนะครับท่านมาดูนะครับว่ามันสั้นยาวตรงรุ่นเหมือนกันจริงหรือเปล่านะครับลองเทียบดูนะครับ มันสูงต่ำเท่ากันไหม นะครับ แล้วท่านก็ดูด้วยนะครับว่าไอ้รูบูทเนี่ยนะครับของเดิมกับของใหม่เนี่ยรูบูทมันเท่ากันหรือเปล่าเพราะจะเจอปัญหาครับ เอามือไปบังทำไมอ่ะ เพราะจะเจอปัญหานะครับเวลาไปซื้อโช้คของเทียมมาเนี่ยนะครับไอ้รูบูทเนี่ย มันไม่ได้มีขนาดเท่าเดิม นะครับหรือบางทีเนี่ยรูมันมีขนาดเท่าเดิมแต่ตัวบูทเนี่ยมันดันสั้นมันดันยาวกว่าของเดิมนะครับก็จะต้องมีการแก้งานหรือแก้ปัญหา แต่ในคันเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยมันตรงเป๊ะๆหมดเลยนะครับก็ไม่ต้องไปแก้อะไรนะครับเราก็จะทำการติดตั้งโช้ค นะตัวขวานะ แต้มจระบีนะครับ ที่น็อต ตัวผู้ นะครับ นำโช้คเข้าไปติดตั้ง นะเวลาใส่นะครับดูนะฮะ ไอหูโช้คหรือขาโช้คตัวล่างเนี่ยเกลียวมันต้องอยู่ข้างในนะครับ นะ ถ้าท่านใส่เอาเกลียวไว้ด้านนอกนี่ก็อย่างฮาเลยนะครับ ทางด้านบนนะครับก็ร้อยน็อตนะครับ แล้วก็ใส่น็อตตัวเมียเบอร์14เอาคาไว้ก่อนนะครับใส่คาไว้ก่อน หลังจากเราใส่น็อตนะครับตัวผู้ตัวเมียด้านบนไว้คร่าวๆก่อนนะครับ เราก็มาใส่นะครับน็อตยึดหูโช้คตัวล่างนะครับเราก็แต้มจาระบีพอประมาณนะครับ นะฮะ เอาจาระบีนะครับป้ายไปที่ในรูบูทหน่อยนะครับ แล้วเราก็ใส่นะครับออกแรงนิดหน่อยนะครับในการขยับให้รูนะครับ รูที่หูโช้คกับรูที่สวิงอาร์มเนี่ยมันตรงกันนะครับ หมุนน็อตหูโช้คเข้าเกลียวด้วยมือนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการขันแน่น ท่านอยากจะใช้ประแจท่านอยากจะใช้ลูกบล็อกจะเอาบล็อกลมยิงอะไรก็เรื่องของท่านนะครับ นะถ้าแรงเยอะก็ลูดเท่านั้นเองครับ
เกี่ยววางๆ
นะตัวล่างแน่นแล้วนะครับเราก็ไปขันน็อตตัวบนครับตัวผู้ตัวเมียข้างบนให้แน่น ครับช่างผมลกไปหน่อยนะครับ
โอเคครับแค่นี้
โอเคนะครับโช้คหลังนะครับด้านขวาถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับทีนี้เราไปทางด้านซ้ายครับไปดูต้นซ้าย เดี๋ยวต้นซ้ายจะแตกต่างจากต้นขวาเล็กน้อยนะครับ อ้าวคลายสิครับจะรออะไรล่ะครับ
ตรงกลางครับ
นะฮะ ถ้าน็อตที่ท่านจะคลายมันแน่นนะครับท่านอย่าใช้ด้ามฟรีหรือกอกแกกนะครับกลไกของกอกแกกมันจะเสียหรือมันจะชำรุดนะครับ ให้ใช้ด้ามขันยาวหรือด้ามสไลด์ขันก่อนนะครับ เราก็ถอดน็อตหูโช้คตัวล่าง พอมันหลวมแล้วทีนี้เราก็จะใช้ด้ามฟรีหรือก่อแกกเราก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ที่ผมบอกนะฮะโช้คหลังตัวซ้ายจะแตกต่างจากตัวขวาหน่อยนึงก็คือนะครับไอตัวซ้ายเนี่ยโช้คเนี่ยมันลอดผ่านเข้าไปในซุ้มเนี่ยนะซุ้มบังโคลนหลังนะครับ นะเดี๋ยวมันจะถอดยากกว่าตัวขวานิดนึงนะฮะแตกต่างกันอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะนิดนึง ไปเอาตัวใหม่มาเลยครับพี่ปุ้ย นี่นะครับสภาพนะครับเห็นไหมแตกเยิ้มแกนเป็นรอยไปหมดละ นะครับ เช่นเดิมนะครับดูด้วยนะครับว่า บูทหูโช้คมันแตกมันฉีกขาดไหมนะครับถ้ามันสภาพไม่ดีให้เปลี่ยนด้วยนะครับโอเคนะสภาพพอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะป้ายจระบีเข้าไปในรูมันหน่อยนึงนะครับ ที่น็อตเราก็ทาจระบีด้วยนะครับ ติดตั้งโช้คกลับนะครับเอาโช้คลอดผ่านนะครับ บังโคลนหลัง ใส่น็อตยึดโช้คตัวบนนะครับ ใส่น็อตตัวผู้เสร็จแล้วก็ใส่น็อตตัวเมียเบอร์14นะครับหมุนเข้าเกลียวด้วยมือคาไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นมาใส่น็อตหูโช้คตัวล่าง น็อตที่จะใส่นะครับก็แต้มจาระบีพอประมาณนะครับ ครับ ท่านที่ใช้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่นะครับที่ผมแจ้งไปถ้าโช้คของท่านแตกรั่วนะครับท่านจะเปลี่ยนก็ ดูคลิปผมแล้วก็ลองไปซื้อโช้คมาเปลี่ยนดูนะครับนะ ขันน็อต หูโช้คตัวล่างนะครับ ก็ไปขันน็อตหูโช้คตัวบน นะครับ ก็ เป็นอันว่านะครับจบสิ้นขั้นตอนนะครับการเปลี่ยนโช้คหลังซ้ายขวานะครับรถจักรยานยนต์ YAMAHA NOUVO-MX ถ้าท่านทำเองที่บ้านนะถัดจากนี้ไปท่านก็ประกอบเปลือกหรือชุดสีของท่านต่อไปนะครับ นะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมและพี่ปุ้ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปการเปลี่ยนโช้คอัพหลังรถจักรยานยนต์ YAMAHA NOUVO-MX นะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ท่านติดตามรับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ